ส่วนจับตามองให้ดีนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ เหตุการณ์สถานการณ์ผมเรียนว่าไม่ปกติ จนถึงขณะที่ผมทำคลิปตอนนี้ ภูมิธรรมเวชยชัยหรือสหายอ้วน เขาไม่ยอมลงนามโผทหารที่ผบ.เหล่าทัพเสนอ เสนอกี่ครั้งผบ.เหล่าทัพก็ยืนยันเหมือนเดิม ที่จะเป็นทหารพระราชาทั้งหมด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็คงเป็นเรื่องของสถานการณ์การเมืองฮะวันนี้ก็จะมาคระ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 ถึงความลำพองฮะที่เกิดขึ้นของรัฐบาลแล้วก็ฝั่งเพื่อไทย นะครับรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆฮะ ที่ปรากฏว่าสนับสนุนให้มีการแก้รัฐธรรมนูญรวมทั้งพรรคภูมิใจไทยด้วย
เน้นไปที่เรื่องของนะเน้นไปที่เรื่องของสร้างกฎหมายให้มันชัดเจนขึ้นบทบัญญัติให้มันชัดเจนขึ้นไม่ต้องตีความกันอะไรมากมาย
คนที่ยกร่างนี่คือใครเจ้าภาพครับอาจารย์
เพื่อไทยนะฮะเพื่อไทยส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยก็เข้าใจว่าคุณทางคุณพริศใครต่อใครก็ดูแลกันอยู่
แต่ก็สุดท้ายก็จะมารวมเป็นร่างเดียวเป็น
ไม่ใช่ก็ต่างคนต่างยื่นกันไปแล้วก็ไปไปว่ากันในในชั้นรัฐสภาถ้าไปดูกฎหมายกกตเนี่ยชัดเจนไปร้องเรียนว่าใครเขา มีความผิดซึ่งเป็นเท็จ ก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
แต่มันเหมือนกับว่ามีคนใช้การร้องเนี้ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับอาจารย์
ก็ถูกไงก็ถูก
แล้วจะทำให้กฎหมายเข้มขึ้นเพื่อป้องกันตรงนี้ยังไงได้บ้าง
ก็จะเข้มขึ้นก็อาจจะเขียนเพิ่มเติมอะไรไปก็ได้แต่ว่าขณะนี้ก็กราบเรียนว่ามันมันก็มีกฎหมายของมันอยู่แล้ว เช่นประเด็นจริยธรรมประเด็นต่างๆข้อความที่มันอะไร สับสนกำกวมตีความได้หลายทางมันกว้างขวางจนเกินไปก็แก้กันซะให้ถูกต้องนี้เป็นต้นที่คิดไว้ก็คือทำให้มันชัดเจนเรื่องไอ้ เป็นที่ประจักษ์เนี่ยอย่างไงประจักษ์ทำให้มันชัดเจนเรื่องพฤติกรรมฝ่าฝืนอะไรเงี้ย เขียนถ้าให้มันชัดเจนว่ามันควรจะเป็นยังไงบางเรื่องบางกรณีเนี่ยที่กฎหมายเขียนไว้ว่า ใช้เสียงข้างมากของศาลรัฐธรรมนูญบางเรื่องมีความสำคัญมากเช่นการยุบพรรค การเอาคนออกจากตำแหน่งแต่โดยสรุปก็คือว่าผมคิดว่ามันมันมันเสียเวลาทำทำงานให้ประเทศ เราต้องมาจุกจิกกวนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเออถ้ารัฐบาลหรือใครต่อใครก็ทำผิดทุจริตคอร์รัปชันประพฤติผิดโอ้มันร้ายแรงขนาดไม่ควรจะลงดำรงตำแหน่งก็ว่ากันไปผมก็คิดเราเราเรามัดระวังกันเต็มที่ นะฮะ เรื่องเรื่องของท่านท่านนายกที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ก็เป็นบทเรียน เพราะนั้นรัฐบาลท่านนายนายนายกแพทองธารจึงตรวจสอบคุณสมบัติเข้มข้นผมว่าเราเราก็คิดว่ารัฐบาลนี้ก็ระมัดระวังเต็มที่บางทีมันมันไร้สาระ นะมันไร้สาระจนจนโอ้น่าเบื่อน่ารำคาญอย่างนี้เป็นต้นครับ
ทุกคนคะ ถ้ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แต่ทำไมหลายฝ่ายในตอนนี้ ถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรือ อยากจะแก้นะแก้หนา บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ดีต่อพี่น้องประชาชน หรือไม่ดีต่อตัวนักการเมืองกันแน่คะ ที่ผ่านมาลุงตู่ก็พาพวกเราทุกคนฝ่าวิกฤตต่างๆมาได้ ฝ่าวิกฤตโควิดมาได้ ด้วยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ สร้างโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาประเทศของเรามาได้ บริหารประเทศมาได้ ด้วยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ทำไมมันถึงไม่มีปัญหากับลุงตู่เลยอะคะ แต่ทำไมคนอื่นใช้ไม่ได้ บอกว่ามันไม่ดีอะคะ ถามหน่อยเถอะ ที่พวกคุณต้องการจะแก้ เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน หรือเพื่อปากท้องของนักการเมืองกันแน่คะ
เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเถ้าซากกระดูกซากความเสียสละของบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตทับถมจนเป็นผืนดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับ อยากเสียสละใช่ไหมครับ สิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับ ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกันลองมาดูนะครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับ อันอังคาร สังขาร ของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหาไม่ไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณใสยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานบัดนี้เหลนหลอนอยู่ซุกมานานถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึงกูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ปณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิลานเลือนลืมสิ้นแม้สิ้นอ่านแผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ้นเหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดินยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรี เคยคลุกคลีด้วยสีเลือด แผ่นดิน เคยลุกเดือดเลือดลมไหลแต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เองขอลูกหลานไทยอย่าเหลืองไหลยามไหลศึกจงสำนึกคุณกษัตริย์ชาติศาสนากูองค์ดำกำดาบปราบชีวาจึงรักษาสืบแคว้นแผ่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้รบหมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย ละเลงเลือดหลั่งลินจนสิ้นกายให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กูเอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูห่วงห่วงชาติกูอยู่บนสวรรค์ มึงคิดอ่านใดอยู่กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผานแผ่นดินถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพมวยด้วยดาบกู
อนุทินชาญวีรกูลก็เห็นด้วยฮะที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อไทยออกมาโต้งๆเลยบอกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะมีการแทรกแซง นะครับการทำงานของฝ่ายตุลาการด้วยการจะให้สองในสามนะฮะของสภาผู้แทนราษฎรนั้นโหวตปลดผู้พิพากษาได้เลยนะครับถึงขั้นขนาดนั้นเลยขณะเดียวกันก็จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญ เรื่องของจริยธรรมของนักการเมืองนะครับจะมีการยกเลิกเรื่องของการครอบงำทักพรรคการเมืองมีการยื่นเป็นกันอย่างเป็นทางการแล้วเรียกได้ว่ากฎหมายใดๆที่กระทำความผิดทั้งหมด นะฮะของทักษิณของอุ๊งอิ๊ง ก็จะมีการยกเลิกทั้งหมดด้วย วันนี้เราก็คงได้เห็นความลำพองนะ จะตั้งเหล่าทัพเองตอนนี้เหล่าทัพก็ยังไม่จบนะฮะก็ตั้งเหล่าทัพเอง นะครับตำรวจก็จะตั้งเองนะฮะก็จะเอาบิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นผบตรให้ได้นะครับไม่พอผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะตั้งเองนะฮะสั่งเองจากบ้านจันทร์นะฮะจะตั้ง โดยอนุทินต้องดำเนินการนะฮะให้ตั้งตามคำสั่งนะฮะของเขานะ ประการต่อมา เรื่องการกระทำความผิดครอบงำพรรคการเมืองนะครับของทักษิณตอนนี้เพื่อไทยเปิดหน้าเลยก็จะแก้รัฐธรรมนูญ นะฮะเพราะสส สว ก็เป็นพวกเขาหมดฝั่งรัฐบาลทั้งหมดยังไงก็จะแก้ให้ได้ นะครับเรื่องจริยธรรมพรรคการเมืองจริยธรรมนักการเมือง ที่เศรษฐาโดนมาเขาก็จะยกเลิกทั้งหมด ศาลที่ตัดสินพรรคการเมืองผิดนักการเมืองผิดก็จะให้นักการเมืองไปปลดศาล โอ้โห เอากันขนาดนี้ นะครับที่ผ่านมาทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทย เศรษฐา อยากให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เป็น นะครับ อยากให้ตัวเอง ได้รับอภัยลดโทษก็ได้ลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปี ตัวเองไม่ติดคุกก็ไม่ได้ติดคุก นะครับ อยากได้ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็น โอ้คราวนี้เอาอีกจะเอาโผทหารทหารหน่วยคุมกำลัง ต้องเป็นของตนเองหมดตำรวจก็ต้องเป็นของตัวเองทั้งหมด ผู้ว่าราชการต้องเป็นของตัวเองทั้งหมดกฎหมายไหนที่เป็นอุปสรรคถูกร้องเรียนอยู่จะยกเลิกกฎหมายทั้งหมดโอ้โหใหญ่โตโมโหลานมากตอนนี้ ส่วนจับตามองให้ดีนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ เหตุการณ์สถานการณ์ผมเรียนว่าไม่ปกติ จนถึงขณะที่ผมทำคลิปตอนนี้ ภูมิธรรมเวชยชัยหรือสหายอ้วน เขาไม่ยอมลงนามโผทหารที่ผบ.เหล่าทัพเสนอ เสนอกี่ครั้งผบ.เหล่าทัพก็ยืนยันเหมือนเดิม ที่จะเป็นทหารพระราชาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคอเขียวไม่ว่าจะเป็นคอแดงคือทหารของพระราชาทั้งหมด แต่เขาไม่ยอมลงนาม นะฮะเขายืนยันจะต้องเอาคนของเขาเข้าไปให้ได้ นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีการเบรก กดดัน เรื่องของ เรือดำน้ำ ไม่ให้ผ่าน จะต้องเอามาดูใหม่ ทั้งที่โผทหารเนี่ย ผ่าน สภากลาโหมมาแล้วนะครับ ในตั้งแต่ยุคสุทินคลังแสง แต่ปรากฏว่าคราวนี้ภูมิธรรมไม่ยอมทำอะไร นะฮะเวทแอนซีแล้วก็จะพยายามเอาโผทหารที่ทำขึ้นมาเองก็ปล่อยข่าวว่าผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านสื่อยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่านไม่ยอมลงนามยังไม่ยอมทูลเกล้า เอาให้สุดฮะ เอาให้สุด แล้วหยุดที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่